ก็ตอนนี้ที่บริเวณคลองขวดนะครับ เต็มไปด้วยผักตบชวานะครับ ขยายพันธุ์เร็วมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ตกมาสองสัปดาห์แล้วนะครับครับฝูงปลานิลเข้าแน่นอนครับตอนนี้ ไปแล้วนะครับ เดินแล้วนะครับ ทุ่นเดินแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับเตรียมอยู่ครับอยู่ไซส์ดีด้วยครับ อือหือมันเริ่มเลยครับผม โอ้โหตัวนี้ ไซส์ห้านิ้วมาอีกแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วครับ นี่ครับ ไซส์สี่นิ้วมาอีกแล้วนะครับ เอาแล้วนะฮะ วับอยู่ครับอยู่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  อยู่ครับตัวแรกมาแล้วนะครับ เอาแล้วนี่ปลาอะไรครับปลานิลครับเป็นปลานิลครับผมเจ้าเดิมมาแล้วนะครับปลานิลเข้าแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับไซส์โตมาอีกแล้วนะครับปลานิลไซส์ห้านิ้วอีกแล้วนะท่านผู้ชม นี่ครับ สุดยอดครับปลานิลช่วงห้าโมงเย็นนะครับ วัด อยู่ครับโอ้โห ตัวนี้ปลาอะไรเอ่ยดิ้นจังเลยตัวนี้โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ นี่นะครับก็ไซส์ ขนาด สี่ถึงห้า นิ้วเลยทีเดียวนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบมาตกปลาที่แพหน้าบ้านตัวเองอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้เป้าหมายคือการตกปลานิลนะครับด้วยเหยื่อไส้เดือนนะครับ ก็น้ากบไม่ได้ลงตกปลาที่แพหน้าบ้านตัวเอง หลายสัปดาห์เลยนะครับ ก็ตอนนี้ที่บริเวณคลองขวดนะครับ เต็มไปด้วย ผักตบชวานะครับ ขยายพันธุ์เร็วมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ตกมาสองสัปดาห์แล้วนะครับ ก็วันนี้จะลองดู นะครับว่าปลานิล ไซส์จะใหญ่ขึ้นหรือยังนะครับ ไม่ได้ตกเกือบเดือนเลยนะฮะ น่าจะสามสัปดาห์ได้นะครับ ก็ตอนนี้ใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ วันนี้จะลองดูนะครับ ว่าปลานิลจะใหญ่แค่ไหนนะครับ โอเค มาติดตามรับชมนะครับ ในวันนี้จะได้ ปลานิลไซส์ใหญ่ๆอีกหรือไม่นะครับ โอเค ตอนนี้ปลาตอดแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาตอดแล้วนะครับผม เอาแล้วนะครับ ทุ่นเดินแล้วนะครับ วันนี้เป็นการตกสำรวจเท่านั้นนะครับ เดี๋ยว วันนี้ยังไม่เอามาทำกินนะครับ วันนี้ตกปล่อยครับผม เอาแล้วนะครับ ทุ่นดูดูดูทุ่นดูทุ่น ไปแล้วครับผม ทุ่นเดินแล้วนะครับ วัดเลยดีกว่านะครับ มาแล้วครับโอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ โอ้ย ติดถุงพลาสติกมาด้วยนี่หว่า แต่มันหนักนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ลากมาเลยดีกว่า อุ้ยไซส์สี่นิ้วครับผม นี่ครับตัวแรกใหญ่นะครับไซส์สี่นิ้วนะครับ ก็เท่าๆเดิมนะครับเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วก็ ที่ได้ก็ตัวประมาณนี้เหมือนกันนะครับ โอเคอาจจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับผมเดี๋ยวลองดูนะฮะตัวนี้ก็ ตัวแรกครับผม เดี๋ยวเราตกปล่อยนะครับนี่คือตัวแรกนะครับ ดูไซส์ใกล้ๆแล้วกันนะครับนี่ มันยังคงกินเหยื่ออยู่นะครับไส้เดือนเนี่ยชอบเลยนะ โอเคครับตัวแรก เอาอีกแล้วครับโอ้โหตอนเย็นนี่ปลากินดีนะครับทุ่นจมแล้วนะครับเดินแล้วนะครับทุ่นเดินแล้วนะครับวัด วิ่งหยุดหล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 ุดไปแล้วครับ เอาอีกแล้วนะครับ ทุ่นขยับอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่นะครับช่วงเย็นช่วงห้าโมงนี่ปลากินดีเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะ โอ้แล้ว แล้วตอนนี้ผักตบชวามาล้อมไม่หมดแล้วเนี่ยปลาชุมแน่นอนครับผม เอาแล้วนะ เอาแล้วนะครับเดี๋ยวรอมันดึงก่อนนะครับไปแล้วนะครับดูทุ่นครับผม เดี๋ยวนะกบจะวัดแล้วนะครับผม อุ้ยวัดอุ้ยไม่อยู่เฉยเลย เอาอีกแล้วทุ่นจมแล้วนะครับโอ้โหหย่อนปุ๊บกินปั๊บปลานิลรวมฝูงแน่นอนครับผม เอาแล้วนะฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับทุ่นไปแล้วครับ วัดเลยดีกว่านะครับ วัดอยู่ครับอยู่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 ไซส์ดีด้วยนะครับ อยู่ครับผมนี่ดูไซส์ โอ้ยนี่อีกแล้วครับตัวที่สอง นี่มาแล้วครับตัวที่สองนี่ไซส์สี่นิ้วอีกแล้วนะครับ ไซส์ไม่ต่างจากอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้ว เท่าๆกันนะครับ เอาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ปลาเข้ามากินอีกแล้วนะครับนี่ดูทุ่นดูทุ่นไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับทุ่นเดินแล้วครับ ทุ่นเดินแล้วครับ เตรียมวัดเลยนะฮะ วัดเลยนะครับ อยู่ครับอยู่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 โอ้ยตัวดีด้วยครับตัวนี้ โอ้ยดูไซส์ มาอีกแล้วนะครับสี่นิ้ว เอาอีกแล้วนะครับนี่หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับปลานิลรวมฝูงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาอีกแล้วนะครับนี่ดูทุ่นเดินแล้วนะครับทุ่นเดินแล้วนะครับไปแล้วนะครับ วัด อยู่ไหมอยู่อยู่อุ้ยหลุดหลุดครับผม หลุดโหหลุดเฉยเลยครับ เอาแล้วนะครับปลามากินอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ทุ่นทุ่นเดินแล้วนะครับ ทุ่นเดินแล้วนะครับผม ทุ่นเดินแล้วนะครับนี่ ถอนมีถอนมีถอนนะครับ เอาแล้วนะฮะนี่นี่นี่กำลังเดินอยู่นะครับผม ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะแสงมันย้อนนะครับ เอาแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ เตรียมวัดนะครับเตรียมวัด เอาแล้วนะถอนแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ วัดเลยดีกว่านะครับน่าจะอยู่ครับอยู่ครับอยู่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  มาแล้วฮะ โอ้ตัวดำเมี่ยมเลยนะครับ ไซส์สวยมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับนี่หมุนติ้วเลยนะฮะนี่นี่ อันนี้ไซส์ สี่ถึงห้านิ้วมาอีกแล้วนะครับ เอาอีกแล้วนะครับปลากินทันทีเลยนะครับ หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับนี่นี่นี่เตรียม เตรียมวัดได้เลยนะครับโอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วครับ นี่ครับ ไซส์สี่นิ้วมาอีกแล้วนะครับ นี่ฮะผม มาแล้วนะครับ แล้วครับกินแล้วนะครับทุ่นไปแล้วนะครับ วัด โอ้ยปลาอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยมาไงครับปลาหมอตะกรับ ปลาหมอตะกรับมาเฉยเลยนะครับปกติจะเป็นปลานิลนะครับวันนี้ได้ปลาหมอตะกรับเฉยเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ปลานิลหยุดกินเฉยเลยนะครับก็ฝูงมันน่าจะว่ายไปที่อื่นแล้วนะครับก็เดี๋ยววันหลังมาตกให้ดูใหม่แล้วกันนะครับก็ในวันนี้มาสรุปผลการตกในวันนี้ให้ดูกันดีกว่านะครับวันนี้ตกไปครึ่งชั่วโมงเองนะครับด้วยเหยื่อไส้เดือนสองตัวเองนะครับ มาดูผลงานในวันนี้นะครับ ผลงานในวันนี้นะครับ นี่นะครับห้าตัวหลุดก่อนน้ำไปหนึ่งตัวนะครับก็ได้ไซส์สามนิ้วถึงสี่นิ้วนะครับครึ่งชั่วโมงห้าตัวนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันต่อนะครับผม เอาแล้วครับกินแล้วนะครับ ปลาเริ่มกินแล้วนะครับนี่ทุ่นจมแล้วนะครับ รอมันเยอะอีกนิดนึงนะครับ เอาแล้วนะนี่นี่ทุ่นนี่เดินแล้วนะครับ ไปแล้วครับวัดโอ้ย หลุดครับผม โอ้ยเสียดายครับตัวแรก เอาแล้วครับฝูงปลานิลเข้าแน่นอนครับนี่หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ นี่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงสี่โมงครึ่งนะครับผมเป็นวันที่สองของการ มานั่งตกปลาที่แพหน้าบ้านน้ากบนะครับที่หมายคลองขวดนะครับเอาแล้วนะฮะ วัดอยู่ครับอยู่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  อยู่ครับตัวแรกมาแล้วนะครับ เอาแล้วนี่ปลาอะไรครับปลานิลครับเป็นปลานิลครับผมเจ้าเดิมมาแล้วนะครับปลานิลเข้าแล้วนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับกินเหยื่อไส้เดือนครับผม นี่นะครับ วันที่สองของมานั่งการมานั่งตกปลาที่แพหน้าบ้านนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ช่วงห้าโมงเย็นนะครับ ตกไปครึ่งชั่วโมงได้ห้าตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เงียบ ก็วันนี้มาลองตกใหม่นะครับ ก็ได้ตัวเลยนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ เอาอีกแล้วครับปลากินแล้วนะครับ ทุ่นจมแล้วนะครับ ไปแล้วนะฮะไปแล้วนะครับ เตรียมวัดนะครับ วัดมาแล้วครับนี่ตัวที่สองวิ่งน่าดูเลย โอ้โหโตครับโตโตครับ โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับผมโอ้ยเบอร์เริ่มเลยครับตัวนี้ นี่ครับไซส์ห้านิ้วเลยนะตัวนี้ใหญ่มากครับผมนี่เบลเลอร์เลยตัวนี้ โอ้ยเบลเริ่มเลยครับ นี่ครับดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมใหญ่จริงๆตัวนี้เอาแล้วครับทุ่นขยับแล้วนะฮะนี่นี่นี่จมแล้วครับจมแล้วครับวัดมาแล้วครับปลาอะไร เอาแล้วครับปลานิลไม่ใหญ่ครับตัวเล็ก โอ้ยอาจจะได้ครับตัวนี้สี่นิ้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมตัวที่สามของวันนี้นะครับ เอาอีกแล้วนะครับทุ่นขยับทันทีนะครับฝูงปลานิลเข้าแน่นอนครับตอนนี้ ไปแล้วนะครับเดินแล้วนะครับทุ่นเดินแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับเตรียมวัดได้เลยครับ เอานะครับเดี๋ยวจะวัดแล้วนะครับ ไปแล้วครับ อยู่ครับอยู่ไซส์ดีด้วยครับอือหือมันเริ่มเลยครับผม โอ้โหตัวนี้ไซส์ห้านิ้วมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหตัวนี้คือเหยื่อมิดเลยนะมาอีกแล้วนะครับไซส์โตมาอีกแล้วนะครับปลานิลไซส์ห้านิ้วอีกแล้วนะท่านผู้ชม นี่ครับ สุดยอดครับปลานิลช่วงห้าโมงเย็นนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่นะครับมาใช้เบ็ดชินุ number หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ปลาเริ่มใหญ่แล้วนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนขนาดไซส์เบ็ดให้ balance กับขนาดของปลาในปัจจุบันนะครับใช้ชินุนะครับ number หนึ่งนะครับผมมาลุ้นกันต่อนะครับ เอาอีกแล้วนะครับปลามาตอดแล้วนะครับท่านผู้ชมดึงทุ่นแล้วนะครับทุ่นเดินแล้วนะครับไปแล้วนะฮะจะวัดแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะจะได้ตัวหรือเปล่านะครับตัวนี้ทุ่นเดินนะครับได้ตัวแน่นอนครับตัวนี้ โอ้โหเดิน มาแล้วครับนี่ โอ้ยได้อีกแล้วครับนี่ท่านผู้ชมโอ้ยสวยๆมาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตัวที่ห้าแล้วนะครับ ในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะครับ อีกแล้วครับท่านผู้ชมทุ่นเดินแล้วนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ วัด ดูครับโอ้โห ตัวนี้ปลาอะไรเอ่ยดิ้นจังเลยตัวนี้โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ โอ้ยนิลครับนิล อุ้ยไม่ใช่ครับเป็นปลาตะเพียนนึกว่าปลานิล โอ้แสงมันสะท้อนปลานะครับ ไม่ใช่ปลานิลครับถึงว่าวิ่งจังนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับใสสวยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมตะเพียนไซส์สวยนะครับขนาดสี่นิ้วนะฮะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับปลาตอดเหยื่ออยู่นะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะ ตัวนี้ไม่ยอมเดินครับทุ่นทุ่นมีการขยับหนาแล้วเอาแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ วัดเลยดีกว่านะครับ วัดเลยดีกว่าไหม อีกทีเดียวเอาเลยนะครับ ขยับอยู่นานเชียว ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ วัดโอ้ยอยู่โอ้ย ติดเบ็ดโอ้ยเบ็ดติดตอครับอืม โอ้มันกินแล้วลากเข้าตออีกแล้วนะครับอืมเซ็งเลย โอ้ยตัวนี้ เรียบร้อยครับตัวเบ็ดขาดไปแล้วครับ โอ้โหวันนี้ ครั้งแรกเบ็ดหลุดอันนี้เบ็ดขาดนะครับเข้าตอครับผม ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวเบ็ดตัวใหม่อีกแล้วนะครับเมื่อกี้ติดต่อเบ็ดขาดไปเลยนะครับนี่ตอนนี้เปลี่ยนเหยื่อไส้เดือนใหม่นะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่แล้วนะครับกลิ่นคาวมันจะแรงนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ปลาเริ่มตอดเหยื่อแล้วนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้หมดเวลาในการตกปลาแล้วนะครับ ก็วันนี้มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ ได้ปลาหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ในเวลาครึ่งชั่วโมงด้วยเหยื่อไส้เดือนนะครับ มาดูผลงานกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ท่านผู้ชม หลุดไปหลายตัวเลยนะฮะกินประมาณสิบตัวได้นะครับ วัดติดก็ ทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะครับ มีปลาตะเพียนหลงมาหนึ่งตัวนะฮะ นี่นะครับ ก็ไซส์ ขนาด สี่ถึงห้า นิ้วเลยทีเดียวนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ เราจะตก ให้เพื่อนๆดูเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ นะครับ วันถัดไปจะมาตกให้ดูอีกรอบนะครับ ในช่วง สี่ถึงห้า โมงเย็นนะครับ นี่ครับแดดอ่อนๆนะครับปลากินดีนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไปปล่อยปลาหลังบ้านก่อนนะครับ ไปขยายพันธุ์นะครับ โอเคครับผม ติดตามรับชมในวันถัดไปนะครับ โป่งเข้าครับวันนี้ปลาเข้าครับผมกินแล้วนะครับ กินอีกแล้วนะครับ กินแล้วครับกินแล้วครับ ทุนเดินแล้วนะครับ วัดอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โอ้ยตัวเบ้อเริ่มเลยครับผม โอ้โหดูไซส์ครับผมนี่ ชมกันต่อเนื่องเลยครับ วันนี้มีเวลานิดเดียวนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ได้ไปสี่ตัวแล้วนะครับ ฝูงกำลังเข้าเลยนะครับนี่ หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับ ชมกันต่อเนื่องเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ปลากินดีนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ เอาแล้วนะครับ นี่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  เมื่อกี้ก่อนหน้านี้สี่ตัวแล้วนะครับ นี่ไส้เดือนตัวเดียวนี่เล่นไปสี่ตัวแล้วนะครับอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดู นะครับ แค่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหรือถึงสองตัวนะครับ ครับก่อนหน้านี้ไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ พอฝูงมันกำลังเข้านะครับ เป็นปลาไซส์ประมาณห้านิ้ว เมื่อกี้ได้สามตัวรวดเลยนะครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับ นี่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห เหยื่อหมดพอดีแล้วครับ เลิกแล้วนะครับ